ประวัติศาสตร์อาจมีในหลายด้าน แต่คนที่ทำงานไม่เคยจะเอ่ยออกนาม คนที่
ผู้ใช้แรงงานคือคนส่วนใหญ่ของสังคม คือผู้มีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศตลอดมา ปราศจากซึ่งน้ำพักน้ำแรงของพวกเขา ประเทศของเราคงไม่อาจก้าวมาถึงวันนี้ได้
ด้วยเนื้อของคนทำทองทองทองตั้งต้นให้คนต่อไป
แม้จะมีความสำคัญต่อสังคม แต่กลับพบว่าในทุกยุคทุกสมัย พวกเขาคือกลุ่มคนที่ถูกกดขี่ ขูดรีด เอารัดเอาเปรียบ และไม่ได้รับความเป็นธรรม สังคมไทยเป็นสังคมที่คนส่วนน้อย ซึ่งกลุ่มอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมือง เป็นผู้กำหนดความยุติธรรม และชะตากรรมของคนทั้งแผ่นดินเสมอมา วัฒนธรรมทางการเมืองที่เป็นแบบไพร่ฟ้าข้าไทย เป็นกรอบที่ตอกย้ำให้ผู้คนในสังคมสยบยอมให้กับความไม่เสมอภาค และความเหลื่อมล้ำให้ดำรงอยู่ในสังคม กฎหมายก็ล้วนถูกตราขึ้นเพื่อส่งเสริม ปกป้องความได้เปรียบของคนส่วนน้อยที่ทรงอำนาจ ดังคำที่ว่า ชนชั้นใดเขียนกฎหมาย ก็แน่ไซเพื่อชนชั้นนั้น ขณะที่วาทกรรมความมั่นคงแห่งชาติ ถูกนำมาใช้เพื่อกดหัวและริดรอนสิทธิของคนใช้แรงงาน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคมเสมอมา คนใช้แรงงานในทุกยุคทุกสมัยจึงเป็นคนทุกข์ยากของแผ่นดิน ที่ใดมีการกดขี่ ที่นั่นย่อมมีการต่อสู้ ประวัติศาสตร์ของแรงงานจึงเป็นประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของคนทุกเข็ญ เพื่อทวงความยุติธรรม และสิทธิอันพึงมีพึงได้ของพวกเขา ในทุกช่วงของประวัติศาสตร์แรงงาน มีผู้คนไม่น้อยที่ได้อุทิศตนทุ่มเททำงานอย่างองอาจกล้าหาญ และเสียสละเพื่อให้มวลคนงานผู้ทุกข์ยากอันไพศาล ได้ลืมตาอ้าปาก มีสิทธิเสรีอย่างที่เขาควรจะมี ภายใต้บริบทของการเมืองการปกครองไทยที่เป็นแบบอำนาจนิยม นักต่อสู้แห่งชนชั้นแรงงานคนแล้วคนเล่าต้องถูกไล่ล่ากำราบปราบปราม หลายต่อหลายคนต้องยอมเอาอิสรภาพของตนเข้าแลกกับความฝันใฝ่ทางอุดมการณ์และอิสรภาพของชนชั้น บ้างถูกทำให้หายสาบสูญ จำนวนไม่น้อยได้ยอมพลีชีพเพื่อเจตนารมณ์ที่จะทำให้สังคมนี้มีความยุติธรรม ประวัติศาสตร์บอกเราว่าแม้วีรชนคนแล้วคนเล่าของเราถูกทำให้ล้มคว่ำลง แต่ก็จะมีคนใหม่ๆที่พร้อมจะหยัดยืนตอบโต้อำนาจอธรรมและสานต่อภารกิจข้างค้างของผู้ที่จากไป ประวัติศาสตร์แรงงานไทยจึงเป็นบันทึกแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของพวกเราผู้ใช้แรงงาน เรื่องราวของเหล่าวีรชนคนกล้าของขบวนการแรงงานในอดีต แม้วันนี้ยังพล่ามัวและถูกปกปิด แต่วันข้างหน้าจะกระจ่างชัด การต่อสู้อันองอาจกล้าหาญและเสียสละของพวกเขา จะถูกถ่ายทอดและถอดบทเรียนเพื่อคนรุ่นหลังเข้ารับช่วงภารกิจข้างค้างทางประวัติศาสตร์เหล่านั้น เราจะไม่มีวันลืมบทกวีอันทรงพลังของเทียนวันที่ว่า
ไพร่เป็นพื้นยืนร้องทำนองชอบ ตามระบอบปาลีเมนต์ประเด็นขำ แม้นนิ่งช้าล้าหลังยังมิทำ จะตกต่ำน้อยหน้าเวลาสาย
คือเสียงของสามัญชนผู้กล้าที่เรียกร้องสิทธิทางการเมืองของชนชั้นไพร่ จนต้องถูกขังลืม 18 ปีด้วยอำนาจแห่งสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กสร.กุหลาบเพื่อนร่วมสมัยร่วมอุดมการณ์ของเทียนวันเป็นอีกหนึ่งที่ท้าทายอำนาจความงมงายอยุติธรรมในสังคมจนถูกอำนาจรัฐทำลายล้างด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นคนเสียจริต และส่งเข้าไปกักขังในโรงพยาบาลบ้า เมื่อรัฐศักดินาจำต้องเปิดประเทศและรับเชื้อปรัชญาเศรษฐกิจแบบทุนนิยมชนชั้นแรงงานรับจ้างได้ถือกำเนิดและเติบโตขึ้น แรงงานไทยส่วนใหญ่ยังคงถูกพันธนาการไว้กับระบบไพร่และค่านิยมอยากเป็นเจ้าคนนายคน ทำให้ต้องนำเข้าแรงงานข้ามชาติจากประเทศจีน แรงงานจีนจึงเป็นแรงงานหลักในตลาดแรงงานไทยและเป็นเช่นนี้ต่อเนื่องไปจนถึงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยแรงงานรับจ้างส่วนใหญ่เป็นจีน รัฐจึงมองแรงงานด้วยความคิดแบบชาตินิยมและความมั่นคงแห่งชาติ นโยบายแรงงานจึงเป็นเรื่องของการควบคุม กำราบปราบปราม มากกว่าจะคิดเรื่องการส่งเสริมคุ้มครอง คนงานต่อสู้เพื่อสิทธิและความเป็นธรรมอย่างยากลำบาก การเคลื่อนไหวเป็นไปในลักษณะปิดลับ ผิดกฎหมาย ใต้ดิน และนั่นหมายถึงการถูกปราบปรามอย่างเด็ดขาด เหล่านักเคลื่อนไหวแรงงานชาวจีนคนแล้วคนเล่าที่ถูกกำจัด ก่อนการล่มสลายของอำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชย์มีการเคลื่อนไหวเพื่อผู้ใช้แรงงานมากมายหลายกลุ่ม แต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะได้แก่ การเคลื่อนไหวของกลุ่มที่เรียกตนเองว่าคณะกรรมกร ภายใต้การนำของถวัลย์ ฤทธิเดช ปัญญาชนผู้ถูกขนานนามว่าวีรบุรุษคนแรกของขบวนการแรงงานไทย ถวัลย์และสหายของเขาอีกหลายคน อาทิ วาดสุนทรจามร ถวัลย์ชาติอาสา และสุนกิจจำนง พวกเขาลงไปเคลื่อนไหวจัดตั้งคนงานอย่างจริงจัง ให้คำปรึกษา ร่วมเจรจาต่อรอง ร่วมกับคนงาน ที่สำคัญคือการออกหนังสือพิมพ์กรรมกร ซึ่งถือเป็นกระบอกเสียงแห่งแรกของชนชั้นกรรมาชีพไทย การเคลื่อนไหวของพวกเขาเป็นไปอย่างยากลำบาก และถูกข่มขู่คุกคามทั้งจากรัฐและทุนหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ถวัลย์ได้เป็นหัวหอกในการจัดตั้งรวมตัวคนงาน สมาคมคนงานรถราง ที่เขาจัดตั้งถือเป็นองค์กรแรงงานแห่งแรก ที่ได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการ ถวัลย์รู้ว่าคนงานอ่อนแอเมื่อกระจัดกระจายกันเขาจึงพยายามเรียงร้อยแรงงานทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน หมายให้มีพลังในการต่อรองกับรัฐและทุนที่มีความแข็งแกร่งกว่า สมาคมอนุกูลกรรมกรจึงเป็นการเชื่อมประสานองค์กรแรงงานที่หลากหลายเข้ามาอยู่ร่มเงาเดียวกัน